ลุงเอกับพี่เปาพี่เป็ดลุกขึ้น ช่วยรำแตงโมให้ทีมหัวแถวดูเป็นบุญตาหน่อยครับ
ทำตามผมพี่คมสันครับ แตงโมหนึ่งใบ ผ่าเป็นครึ่งซีกซีกหนึ่งไปทางซ้ายซีกหนึ่งไปทางขวา หยิบแตงโมขึ้นมา แล้วก็เด้ามันเลยกึ๊บ เอาให้น้องๆคำถามเลยไหมพี่ทีเค
อยากฟังคำถามน้องๆไหมครับ
ไลฟ์เป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวจะมีทีมงานเขาปล่อย donate เป็นคำถามทีละคำถาม และมีเสียง Siri รู้จักเสียง Siri ใช่ไหมเสียงแบบ AI อ่ะเสียง AI อ่ะค่อยๆมาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคำถามที่มาจากทางบ้านเลยนะ น้องๆทางบ้านที่อยากคุยกับพวกพี่ๆ100ฮะ
donate เท่าไหร่ครับ 100เลยเหรอ
พี่ก็วนใหม่แล้วเนี่ยพี่ก็รู้ทั้งรู้อยู่เนี่ยจะถามยัง
วันนี้100
ปกติคุณ20ปกติคุณ20ตอนนี้ผมไลฟ์คุณเพิ่มมาเป็น100
คุณซีเคคุณก็ดูสิครับใครมาบ้างโอ้โหจังหวะกอบโกย
ผมถามตรงๆเหอะ
ฮะ
ตอนหน้าเวทีเลยผมอยากรู้นะ
เอาแล้วกูเริ่มใจไม่ดีละ
เอาเลยซีเคเอาเลย
เงิน donate เยอะขนาดนี้เนี่ยคุณดูแลเรื่องภาษียังไงวะ
นั่นไงกูว่าแล้วไปแล้ว
ไม่เอาแบบ CSILA อย่างเงี้ยนะ donate แล้วหายนะ
อ่ะเอาหรือยังพี่
เป็นเรื่องไว
เอาหรือยัง
เอาเลย
อ่ะทีมงานนะขอ donate แรกครับมันจะมีเสียงขึ้นมานะครับพี่
ผมมีอันหนึ่งที่สงสัยมากเลย
อะไรอีกนะครับพี่
จริง ๆ วันนี้คนเยอะขนาดนี้คือตั้งใจมาได้รับความรู้ใช่ไหมครับ แต่ตั้งแต่ที่เริ่มมาถึงตอนนี้ ผมสงสัยเหมือนกันว่าเอาผมมาทำไมนะครับ
Unlearn relearn
สันติ vs คุณลุงสันนิบาตแดกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณรวมตัวของเชื้อราและความอับชื้นรวมตัวกลายเป็นลุงเอ
อันนี้100ผ่านไปแล้วครับ
อันนี้ถามแล้วเมื่อกี้เราอาจจะพูดสวน
100ครับ
100แล้ว
100แล้ว
สวัสดีพี่ซีเคพี่ดิวพี่คมสันพี่เปาพี่เป็ดและทุกคนในงานครับไอเอไม่ต้องใส่เออ
อีก100ครับ
นี่อีก100แล้วนะพี่ อันนี้เข้าเรื่อยๆนะ มันเป็นเสียงเข้ามานะ
จะไปทุกคนเลยยังไม่ได้เอใช่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคมสัน1,500เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่ดิวพริ้วไหวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซีเคฟาสฟู้ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่เปาเขย่าโลกาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอนันต์เป็ดเด็ดสลติเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอเหมัน
อ๋ออันนี้เขาตั้งฉายาให้พวกพี่ๆอันนี้ทางบ้านตั้งไอ้พี่ดิวเอลพิวพี่คมสันฟังไม่ทัน
ฟาสฟู้ด
พี่ซีเคฟาสฟู้ด
ฟาสฟู้ด
ฟาสฟู้ด
พี่คมสันนะ
พี่คมสันฟังไม่ทันครับมันไว
เอเหมันเหรอโอเค
พี่เปาเขย่าโลกา
หมื่นล้านเจอหมื่นล้นหรอครับ ลุงเอขา ยืนขึ้นตะเบะทำความเคารพพี่เปาพี่ซีเคและพี่ดิว30 ทีปฏิบัติ
พี่เปามา
เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่รู้ทำเพื่ออะไรฮะทำไว้ก่อนเขาสั่งฮะ100ฮะหนึ่ง
แต่100
แล้วครับ100ได้แค่นี้ครับ
ผมกำลังคิดว่าขนส่งไม่ทำละ
จับมือแล้วพี่ขออนุญาตร่วมธุรกิจกันเลยครับ
มารับงานแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
นี่เทียร้อยเลยนะ
ผมส่งขนส่งชิ้นหนึ่งได้เงินแค่25 บาท อันนี้นั่งเคารพธงชาติเฉยๆได้เงิน100มันง่ายอย่างนี้จริงๆเลยใช่ไหม
เปาทำงานเป็ดทำคลิปคมสันขนส่ง CK ลงทุนดิวลงทุนเอนอนรับยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกพี่ผมเอาจัด
ปกติเขาจะนอนครับปกติไม่นั่ง
ใช่ผมไม่นั่งด้วยครับผมนอนฟัง
คือทุกคนทำงานเหมือนกัน
ทุกคนนั่งผมนอนฟังกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ผมนอน
ครั้งละร้อย
เขาคือว่าเขานอนเฉยๆอ่ะเข้ามาเฉยๆเลย
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวลงเวทีเดี๋ยวผมสอน
ผมมีอันหนึ่งที่สงสัยว่าไอ้คนที่ยอมจ่ายเงิน100เนี่ยเพื่ออะไร
Passive income
ลุงเอครับชูมือขึ้นสูงสูงหน่อยทุกคนพูดพร้อมกันยัดเลยยัดเลยยัดเลย
แปลว่าอะไรวะยัดเลย
มันจะหาเรื่องหมายถึง
100นะ100
มันจะขอยัดดากผมอย่างเดียวเลยครับคนขอได้นะพี่ดิวเขารู้ push ถูกต้องครับพี่
ยัด
push
แปลว่าอะไรวะ
yeah push ยัดดาก push ดาก push ดาก
ยัดที่ดากอ่ะดากอ่ะ
ดากนี่ดาก
ชัดเจนเลยเนี้ย
โอเคดากทีเคดาก
โอเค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 
พี่ดิวครับผมควรลงทุนเลี้ยงปลาพวงชมพูหรือลงกับหมอนวดขาวอมชมพูแบบไหนดีกว่ากันครับ
เอาถามพี่ดิว
ถามพี่ดิวถามพี่ดิว
พี่ดิวไง
เอาถามพี่ดิว
ผมต้อง
จ่ายมา100พี่จะไม่ตอบอีกเหรอ
ผมได้100ยังอ่ะ
ได้แล้วพี่
ผมเอาเลี้ยงชมพู
อะไรชมพูฮะ
อมชมพู
นะครับ
รบกวนพี่คมสันกับพี่ซีเคบอกให้คนชื่อเฟย์กลับมาคุยกับผมทีครับผมคิดถึงเขามาก
ๆชื่ออะไร
เฟย์
น้องเฟย์ครับน้องเฟย์
กลับไปคุยกับเขาเถอะครับผมทางเขาอุตส่าห์ donate มา100 บาทเขาคิดถึงคุณมากๆครับผม
โอ้ใช่ไอเตเอ้ย
เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะเมื่อกี้
เตเตว่ะเต
เฟ
เต
คุณเฟย์ครับวันนี้เขาโอนมา100ให้ที่งานถ้าเติมศูนย์อีกหลายๆตัวโอนให้คุณกลับไปคุยได้เลยครับ
ถูกต้องคม
แล้วพี่คมสันคมจังวะ
คมสันไงชื่อก็คม
คมจริงคมจริง
นะ
เขาเป็นหัวหน้าเราได้เลยนะ
ใช่
พี่ครับขอถามหน่อยว่าทั้งงานมีแต่คนมีสาระแต่เอาลุงเอกับอนันต์เป็ดมาเป็นภาระสังคมทำไม
โอ้โห
แรงนะอันนี้แรงมาก
อันนี้แรงเกินน้อง
อันนี้ใครครับ
อันนี้ใครครับ
อยากให้รู้ว่าอยู่ในงานนี้นะที่ส่งมาเนี่ย
อันนี้น่าจะคนในงานผมว่า
อันนี้คนในงานแล้วนะ
อันนี้คนในงาน พวกพี่ก็มีสาระ
พี่ก็มี
ต้องบอกว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดเลยคือเวทีมีสาระน่ะสู้เวทีไม่มีสาระของเขาไม่ได้ สุดยอดมาก
คือผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงยอมโอนเงินเพราะมันคือการลงทุนหาความสุข
นี่
เอ้ย
คมคมอีกแล้วโอ้ย
โอ้ยทุกประโยคคมตลอด
นี่แหละพี่อ่านเกมออกจริง
ลุงเอครับสมมุติว่าฝนตกหนักลุงสามารถกางหนังไข่ครอบหัวกันฝนตกได้ไหมครับช่วยสอนผมที
อันนี้ advance นะฮะอันนี้ advance จากกางหนังล่อนปีกอันนี้เอามาครอบหัวกันฝนละอันนี้น้องเขาแนะนำ
แล้วขอถามหน่อยอันนี้
ครับผม
อยากรู้
ครับ
เพราะไม่เคยทำไง พอกางหนังไข่เสร็จแล้วอ่ะพอปล่อยอ่ะ มันยืดมันกลับไปเป็นทรงเดิมไหมหรือว่ามัน
มันยืดครับมันเหมือนยิมนาสติกอะฮะพี่ feel ยิมนาสติกมันทำได้ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆยืดค่อยๆยืดทีละวันเรามีคอร์สสอนนะสนใจติดต่อได้
คอร์สสอน
มีคอร์สสอน
ครับมีคอร์ส
ตอนนี้แป๊บนึงนะฮะตอนนี้พี่ท็อปดูอยู่หรือเปล่าครับคือพี่ท็อปคงคิดในใจว่าตอนนี้งานกูมานั่งเรื่องถกเรื่องหนังไข่ได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้พี่ท็อป มานั่งถกกันเรื่องหนังไข่ได้ไงวะโอเคครับผมมีสอนนะพี่ทีเค
บาโคแล้วอปรอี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 
อันนี้ไม่มีอะไรครับมันนั่งครับผมเฉยๆ
เป็นเพลงนะ
เป็นเพลงมันเป็นเพลงร้อง
ยอมจ่าย100เพื่อ
พี่หัวแถวครับสอนครับหัวเทียนจากเหรียญบิตคอยหน่อยได้ไหมครับ
ครับหัวเทียนจากเหรียญบิตคอย
หัวเทียนคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็ไม่รู้หัวเทียนเขา donate มาเขามาผมก็ไม่รู้หัวเทียนผมรู้จักแต่หัวอย่างเดียว หัวเทียนผมไม่รู้จักเลยพี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้จักแต่หัวนั่นแหละ
งงครับผม
ครับ
บางภาษาไทยผมก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ลุงเอครับสอนพวกพี่ๆเขาหน่อยวิธีนอนยังไงให้ได้ตังค์
บอกแล้วอันนี้บอกแล้ว
ไม่ต้องลงไปนอน
ก็คือนอนอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังแล้วก็ตอบเข้าไปเรื่อยๆครับพี่คมสันมันไม่ยากพี่ลองไหมล่ะ
ผมอยากปรึกษานิดนึง
ปรึกษาได้ครับ
หัวแถวขอความ
วันหนึ่งเคยได้เยอะสุดเท่าไหร่ฮะ
โอ้
สมกรฟังอยู่นะ
ใช่คือเรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยกันหลังลงดีกว่าพี่นะครับอายอะไรคนเยอะแยะพี่อันนี้คนเยอะเดี๋ยวคุยกันทีหลังนะ
พี่เคย
พี่อย่าทำหน้าอย่างนั้นมันดูเยอะครับพี่
พี่เอ
ครับผม
พี่เอเคยเสียภาษีป่ะ
เคยครับผม
เคยครับ
เหรอ
ครับผม
มีคนดูแลยังผมทำ
เฮ้ย
ภาษีอยู่นะ
อ้าวได้ลูกค้าเฉยขึ้นมา
เอาดิ
ครับพี่ดิวครับ
ผมคิด 30%
ปกติลุงเอเสียเป็นตู้เย็นนะครับ
อะไรวะ
แต่สมกรเป็นตู้เย็นเครื่องสองเครื่อง
อ๋อ
แล้วในตู้เย็นมีอะไร
เป็ด
หลังไม้ดีกว่า
สอบถามค่ะระหว่างโดเนทให้ไอ้อ้วนนี่กับเอาเงินไปลงทุนใน Bitkub หนูควรทำเอาเงินไปทำอะไรดีคะ
โอ้โหถามอย่างนี้พี่ทีเคไอ้อ้วนนี่คือผมมันเรียกผมไอ้อ้วน ระหว่างให้ผมกับลงทุน Bitkub อ่ะเขาถามพี่ๆว่าควรจะทำอะไร
ตอบก่อนนะฮะ ควรจะเอาไปซื้อหมูปิ้งครับ
โอ้โหขอบคุณครับพี่คมสัน
คมอีกแล้ว
เดี๋ยวผม
หมูปิ้งเขาไม่มีหมูเลย
เดี๋ยวผม
ถ้าพี่ทีเคอ่ะ
คำถามคืออะไรนะ
ระหว่าง donate ให้ผมกับเก็บเงินไว้เพื่อไปลงทุนกับ Bitkub
คือเขาลงทุนก็มีแค่100ไรเขาก็มีแค่100เพราะ100ลงทุนกับการลงทุนอะไรแล้วแต่มันไม่งอกอะไรหรอกครับลงทุนกับลุงเอดีกว่าอย่างน้อยมันได้ความสุขและรอยยิ้ม
คม
รอยที่ได้มา
ฟังไว้
ค่า100 บาทแล้ว
พอได้รอยยิ้มไปมีแรงทำงานมีกำลังใจทำงานไปหาเงินล้าน
ดีกว่า
นี่เพราะฉะนั้นอยู่อะไรฮะรีบกดโทรศัพท์ donate สิฮะรออะไรกันอยู่นี่พี่เขาบอกขนาดนี้แล้ว
คมสันสุดหล่อคนสุดเท่พอซีเคจิตใจนั้นแจ่มใสมาพี่ดิวกล้าแกร่งดูมั่นใจจำเอาไว้อีก3ตัวออกไปเอ่ย
มาเป็นสุนทรภู่ไล่กูทั้งนั้น
เราแล้วเขาก็ไล่เขาออก
มาเป็นกร
ใครเป็นคนส่งข้อความนี้มาเดี๋ยวผมอยากจะบริจาคให้เขาหน่อย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ผมเองครับ ผมกดอยู่
ผมพูดย้ำเรื่องนี้มาเสมอครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้านั่งลงทุนใกล้ระเบิด ตุ้ม
เขาบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ถ้าคุณไปนั่งลงทุนใกล้ระเบิดนะ
ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
พี่คมสันว่าไงครับพี่คมสันว่าไงครับพี่คมสัน
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยไหมครับ
ก็ไม่เข้าใจว่าจะลงทุนแล้วไปนั่งใกล้ระเบิดทำไม
มันมีความเสี่ยงไงครับพี่เขาบอก
ผมเพิ่งกำลังทำสตาร์ทอัพ ถ้าผมใส่เกียร์บิดคันเร่งแล้วผมจะเป็นยูนิคอร์นเลยไหมครับ
ใช่ไหมครับพี่คมสัน
สตาร์ทแล้ว
ให้พี่คมสันอธิบาย
ก็
สตาร์ทอัพ
แค่สตาร์ทอัพถ้าใส่เกียร์ไปด้วยเนี่ย
เขากำลังพูดว่าสตาร์ทแล้วก็ up ไปไม่ใช่สตาร์ทอัพใช่ไหม
ไม่เขาบอกแค่สตาร์ทอ่ะก็เป็นยูนิคอร์นแล้วมันเขาเปรียบเปรยเป็นการขับรถครับพี่แค่สตาร์ทเนี่ยก็ไปยูนิคอร์นแล้วถ้าเขาเล่นใส่เกียร์แบบใส่เกียร์เลยเนี่ยเขาจะไม่ไปแบบเป็นตัวอะไรไปเลยเหรอแบบเป็นแสนล้านเลยเหรอ
อันนี้ตอบยากครับแต่ว่าผมคิดว่าเป็นยูนิคอร์นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าได้ออกเดินทางก็ดีแล้วครับ
คมอีกละ
คมเหมือนเดิม
คมอีกแล้ว
ผมตามฟังพี่ๆทีมหัวแถวจนตอนนี้ได้ทำงานธุรกิจการจัดส่งพลังงานแล้วครับ ผมขี่มอไซค์ส่งแก๊ส
เฮ้ยคมเลยเนี่ยคมมาก
อันนี้คม
โอ้ทำหัวแถวหลุดทุกคนเลยอ่ะ
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรครับผม
ชื่นใจ พี่จะพูดว่าชื่นใจเขาดูเราแล้วตอนนี้ทำธุรกิจขนส่งแล้ว
ขนส่งพลังงาน
ขนส่งพลังงาน
แม่แม่แม่ลงทุนจริงๆขุนฟันหน้าให้เหลืองหมักฟันกรามให้ดำทำเป็นสีโลโก้โปรโมทแฟลตเอ็กซ์เพรสให้พี่คมสัน
ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้ขุนเพื่อโปรโมทเอ็กเพรสไม่ใช่
อธิบายหน่อยพี่คมสันงงอธิบายหน่อย
อธิบายเขาข้ามไปเลยฮะเขามันล้อผมว่า
ฟันหน้าเหลืองฟันหน้าเหลืองแล้ว
ลองฟันเหลืองเพื่อโปรโมทให้พี่ครับ
เขาบอกว่าฟันเหลืองเพราะโปรโมทให้แฟลช
โลโก้แฟลช
ฟันเขาเหลืองเพื่อโปรโมทให้แฟลชที่เขาใส่นี่เขาใส่สีเหลืองหมดเลยเนี่ย
พี่ช่วยบอกเขาหน่อยว่าไม่จริง
ไม่ได้จ่ายตังค์ให้คุณ
เห็นไหม
เฮ้ยฟันเขาไม่เหลืองนะทุกคน
ใช่
คนดูนะชอบ
มันล้อมันหาเรื่องล้อพี่มันโม้ไปก่อนอะไร
ฟันเขาไม่เหลืองหรอกตัวเขาดำนิดหน่อย
หนักกว่าเดิมอีกทีนี้
หนักกว่าเดิม
จริงๆผมเข้าใจว่าเราจะมี section ที่เราได้ถามเขาบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อไหร่ฮะ
ให้หยุดดู
ไม่ไหว เมื่อไหร่
ถามเราไหมล่ะ พี่คนสันอยากถาม
อ้าวละครับท่านหัวแถวอาจจะสงสัยว่าดูลุงเอนี้มีประโยชน์อะไรผมจะบอกเองนะครับว่า
อุตส่าห์ตั้งใจฟังอยู่
สัญญาณขัดข้องเหรอ
นั่นแหละ100 บาท
สัญญาณขัดข้องเหรอ
ไม่ขัดข้องครับมาแค่นี้ครับเขามาแค่นี้
เขายอมเสีย100เพื่อด่าพี่อ่ะ
ครับผม
ขอถามฝั่งหัวแถวนะครับหุ้นตัวไหนมีความแข็งกว่ากันระหว่างหุ้นอเมริกากับหุ้นอเมริกาโน่
อเมริกาครับผมอเมริกาโน่คืออะไรวะหุ้นอเมริกาโน่คืออะไรวะ
กาแฟไง
กาแฟ
กาแฟ
อเมริกาโน่
เวลาพี่กินแล้วแข็งไหมล่ะ
ตามันแข็ง
ตาแข็ง
ตาแข็ง
ใช่เวลากินกาแฟเขาเปรียบเทียบให้
โอ้ยครีเอทีฟเหลือเกิน
นกแสกอินเดียบินผ่านแออะแออะโมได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 แอถู
ผมมาพาคมสันมาจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย คมสันเขาแบบอย่างเงี้ย ขอโทษจริงครับผม ปกติพี่คมสันขึ้นเวทีนะ จริงๆคำถามนี้ผมขอแบ่งเป็น3ข้อ ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3เวทีนี้พี่คมสัน เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว
เอากูมา
เอาแกรู้สึกยังไงก่อนไหมแกรู้สึกยังไงตอนนี้
เดี๋ยวให้แกสรุปทีเดียวตอนท้ายว่าแกรู้สึกยังไง
พี่ CK เคยบอกว่าหาเงินให้มากกว่าใช้ใช่ไหมครับงั้นผมหาจากพี่ CK สัก5พอได้ไหมครับผมว่าจะลงทุนกับแมนยู
คือต้องบอกว่าผมเคยไม่เชื่อแมนยู5พอนะทุกคนจนกว่าแมนยูแม่งชนะลิเวอร์พูลและแมนยู5พอกันเยอะ แล้วได้จริงว่ะ แต่ก็ไม่แนะนำนะเอาไปพนันเลยครับทุกคนแมนยู5พอคือพนันแมนยู5พอ มันพนัน 5,000 บาทในแมนยูอ่ะแล้วแมนยูเพิ่งชนะไป
ชนะ
แล้วเขาลองร้องเพลง Glory ได้ไหม
Glory Glory Man United Glory Glory ไม่ถึงเฟสเฟสเฟสทูฮ่อฮ่อ
เคยได้ยินไหมเป็นเพลงแมนยูเลยอ่ะ
ปวดหัวไปแล้วไม่เก็ตขึ้น
สวัสดีครับพี่คมสันช่วยแนะนำการเป็นยูนิคอร์นด้วยการเพาะพันธุ์มังกรไฟหลังบ้านทีครับ
ด้วยการอะไรนะเพาะพันธุ์
เพาะพันธุ์มังกรไฟดราก้อนครับ
ว่าอะไรวะ
ตึ๊บอีกแล้วพี่คมสันบอกโอ้ยตอนนี้สมองกูไม่รับอะไรแล้วเว้ย
มังกรไฟมังกรไฟ
อยากลองลงทุนค่ะตอนนี้ทำเชี่ยอะไรไม่เป็นเลยค่ะนั่งน้ำลายยืดไปวันๆจะเอาเงินไหนมาลงทุน
มีคำตอบให้ไหมครับ
คำถามคืออะไรนะ
อยากลงทุนค่ะแต่ทำเชี่ยอะไรไม่เป็นเลยค่ะแต่ตอนนี้ได้แค่นั่งน้ำยายืดไปวันๆมีหนทางไหมคะ
เฮ้ยจริงมีคำแนะนำสำหรับคนกลุ่มนี้นะ ทุกคนนี่สาระละถ้าคุณไม่เข้าใจการลงทุนจริงๆลงทุนกับ S&P 500 จริงๆปิดหูปิดตาได้เลย S&P 500 ถ้าคุณไม่อยากเข้าใจการลงทุนและคุณก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเลยลงทุนกับ S&P 500 ระยะเวลา 10 ปี 20 ปีโอกาสขาดทุนน้อยมากๆ 10 ปีที่ผ่านมารายได้ return ต่อปีของ S&P 500 คืออยู่ที่มัน 10% สุดแปลว่าถ้าคุณไม่อยากเข้าใจเรื่องการลงทุนไม่อยากศึกษารู้สึกว่ามันไม่เข้าหัวไม่เป็นไรมีทางออกครับคือลงทุนกับ S&P 500 คุณจะได้สามารถชนะเงินเฟ้อได้ครับผม
แป๊บนึงครับ ตะคริวขึ้นครับ แป๊บนึงครับ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวตะคริวไอ้เหี้ยตรงนี้
ชุดมันแน่นชุดมันแน่นชุด
เดี๋ยวให้ระหว่างนี้พี่คมสันมีคำถามไหมครับพี่
ไม่ตะคริว
ตะคริวจริง
ตะคริวกิน โทษ
เอาได้แล้วโอ้ยไม่ เดี๋ยวหนักจริงโอ้ยตะคริวพี่เปาจริง
อันนี้คือไม่ใช่มุกใช่ไหม
อะไรวะนี่คือมุกหรืออะไรเนี่ย
เอาโอเคครับพี่ต่อเลย
พี่ดิวครับผมอยากถามเรื่องการลงทุนครับที่ออกรถบ่อยเพราะเซลล์สวยใช่ไหมครับ
อันนี้จริงไหมครับ
อ๋อตรงๆจากใจพี่ลึกๆเลย
มันมีส่วน
ก็ยอมรับ
มีส่วนแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแค่ประมาณ 90%
โอ้โห ไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะครับ
เยอะนิดเดียว
ไอ้ที่ 10% หักออกนี่เป็นแวตหรือเปล่าพี่
ถามครับลงทุนอะไรดีระหว่างบิดครับหรือบิดมอไซค์วิ่งราวซับดีครับแงนแงน
เข้าใจ
อันไหนน่าลงทุนกว่ากันครับ
บิดมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยมันได้เดินทาง
เดี๋ยวนะพี่เคฟังละเอียดหรือเปล่า
เมื่อกี้คุณไม่ได้ตั้งใจฟัง เขาบอกว่าบิดครับกับบิดมอเตอร์ไซค์แล้วชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์
พี่บอกว่าได้เดินทางเหรอพี่
ไปปล้นนะ
พี่ซีเคบอกอ๋อบิดมอเตอร์ไซค์ได้เดินทางนะครับ
อย่าครับ ลงทุนกับทุกอย่างแต่ว่าอย่าทำผิดกฎหมายดิ
อย่าทำผิดกฎหมายไม่ดี
พี่ซีเคครับตั้งแต่วันที่พี่ลูบคางธานอสไปวันนั้นร่างกายพี่ยังปกติดีอยู่ไหมครับ
ก็เขาถามว่าตั้งแต่ลูบคางผมไปอ่ะพี่เป็นยังเป็นปกติอยู่ไหม
ผมไม่เคยเหมือนเดิมเลย คือทุกคนผมมีคอมเมนต์เยอะมากว่าหลังเจอลุงเอผมเปลี่ยนไปผมเชื่อผมเปลี่ยนไปจริงๆนะ คือผมอ่ะได้เจอมันผมเคยพูดหลายเวทีมากว่าจริงๆอนาคตเนี่ย skill คนที่เราต้องการอ่ะอาจจะไม่ใช่เป็ดคือผู้เชี่ยวชาญซึ่งผู้เชี่ยวชาญอ่ะเพราะว่า AI คือเป็ดที่เก่งมากเนาะแล้วทางเนี้ยคือหัวกลวยแบบสุดทางผู้เชี่ยวชาญจริงๆลองจินตนาการนะครับพอคุณเป็นหัวกลวยสุดทางอ่ะหัวแถวต้องกราบขอขึ้นเวทีด้วยอ่ะและทุกคนเนี่ยมาฟังเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ ก็คือผมต้องบอกว่าผมเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนมุมมองมาเยอะแล้วผมก็แนะนำให้พี่คมสันแล้วก็พี่ดิวอ่ะหลังจากเวทีลองไปติดตามช่องเขาหน่อย คือเปิดหูเปิดตามากจริงๆ
แต่ว่า CK อย่าลืมนะครับวันนี้เราเป็นทีมหัวแถวอยู่
เข้าใจ แต่คนฟังก็ทีมหัวกลัวเยอะนะ ผมก็ต้อง make sure ว่ามัน
ยังปลอดภัยดีไหม
วันก่อนที่พี่ซีเคเล่าว่าโทรไปหาพี่คมสันใช่ไหมแล้ว คุยคอนเซ็ปต์ให้ฟังแล้วพี่คมสันตอบมาว่า ผมอยู่แถวทีมหัวแถวใช่ไหมคือตอนนั้นพี่คมสันไม่มั่นใจฮะ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะชวนใครมา
อ๋อผมอาจจะเพราะว่าเผื่อฟุกผมอาจจะเป็นหัวอีกหัวหนึ่งก็ได้ใช่ไหมก็เลยถามไว้
ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะชวนใครมาแล้วก็ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันแปลว่าอะไร ใช่หมายถึงว่าระหว่างทีมไหน
อ๋อ
ทำบทบาทอะไร
อ๋อครับผม
มันเป็นประวัติศาสตร์มากนะผมไม่เคยคิดในทั้งชีวิตเลยนะที่ลุงเอกับพี่คมสันสามารถคุยกันได้นะ อันนี้คือประวัติศาสตร์แล้วอะแค่นี้ก็ประวัติศาสตร์แล้ว
การลงทุนมีความเสี่ยงถ้าซื้อหมวกโม่งดำกับปืนแล้วไปร้านทองนับว่าลงทุนในทองไหมครับ
จะหาแต่เรื่อง โดนตำรวจจับไหม
คุณดิวซีเคครับ ผมจะลงทุนกับบิตครับ แต่ไม่มีเงินเลยบิดไข่ตัวเองไปลงทุนจะได้กำไรไหมครับ
ได้ไหมเฮ้ยผมแนะนำเลย เรียนรู้จากลุงเอลุงเอเนี่ยบิดไข่นอนอย่างเดียวก็มีคนบริจาคเป็นร้อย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 เนี่ยทำไมจุกยังไม่เรียนรู้จากเขาวะ
เออ เออ
ไอเจอเขาก่อนแม่ง2 เดือนนะ
อ่า
วันนี้ยังมีแค่200ชูเองเหรอ
อ่า
ผมมัวแต่เลี้ยงหมูอยู่ครับ
แป๊บหนึ่งนะ ถึงเวลาของพี่คมสันแล้วครับ อยากจะถามอะไรพวกเรา
ผมอยากรู้ว่าพวกคุณเริ่มต้นชีวิตแบบนี้ได้ยังไง
คือเราก็เขาเรียกว่าสังคมมันพาไปครับพี่
มันหล่อหลอมมันหล่อหลอม
มันหล่อหลอมให้เรากลายเป็นกันอย่างนี้ ก็ดูดิพี่เนี่ยเจ้าของร้านคอมอะพี่ พอมารู้จักพวกเราพี่ซีเคดูไว้ต่อไปอาจจะเป็นจุดของพี่ก็ได้ตรงเนี้ย
เป็นผู้พี่นั่งอยู่ตรงนี้
นี่แหละแรกๆเขาก็เป็นอย่างพี่มารู้จักผมนี่แหละ แล้วดูทุกวันนี้เขาสิ
ผมอะโทรหาพี่เปา เพราะว่าผมบอกว่าพี่เปาเนี่ยพี่เปาอยู่หัวแถวใช่ไหมเพราะตอนแรกกำลังคิดว่าเฮ้ยพี่เปาต้องอยู่ทีมหัวแถวแน่เลยพี่เปาบอกว่าไม่กูอยู่ทีมหัวกลวย
มันหล่อหลอมสังคมมันหล่อหลอมครับ
เป็นหัวแถวไม่ได้เป็นหัวกลวยดีกว่า ใช่
พี่แต่ว่าโอ้ยเขารักลุงเอจนขนาดนี้เนี่ยนี่แมนยู5พออย่าลืม
ขึ้นมา
ผม
อยากจะบอก
อยากสงสัยว่าตั้งแต่พี่เปามาอยู่ในสังคมนี้แล้วคอมยังขายดีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ขายได้แต่
รู้เป้านะ
เป้าตกลงนิดนึงครับแต่สนุกกับชีวิตมากกว่าผมว่า ใช่
พี่คมสันรู้ไหมว่าพี่เปาเป็นคนที่พูดคำคมโหดมาก
จัดไป
โชว์ศักยภาพหน่อยสิ
สักหน่อยพี่
อ่ะสักหน่อย
โชว์ว่าอะไรวะ
มองหา
เอาแนวไหนแนวไหนอะ
แนวไหนก็ได้ เอาที่พี่คมสันเข้าใจอะ
ที่ชอบกินอะหวานเย็น แต่ที่อยากเป็นอะหวานใจ ประมาณนี้พออายเขาเหี้ย
เรียนรู้เยอะๆ
ไม่ต้องให้อะไรคนเยอะแยะ
มีแค่นี้เองเหรอขอ
มีอีกไหม
พอแล้วฮะ
คมๆเลยอ่ะ
ขอคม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 พี่
ผมว่าอะไร
อีโต้มั้งอะไรล่ะเขาคำคมพี่เปาล่ะ
อะไรลงทุนด้วยใจกำไรเป็นน้ำตาประมาณนี้พอ
ลงทุนด้วยใจกำไรมันเป็นน้ำตา งงอะสิพี่ที่คมสันน่ะพี่ดิวมีอะไรบ้างไหมฮะแบบฝากน้องๆพวกผมอะไรอย่างเงี้ยเห็นสภาพพวกผมอย่างเงี้ย
5 ทีสุดท้าย
คือผมอ่ะจะต้องสารภาพนิดนึงผมอ่ะตั้งแต่วันที่คุณ CK เขาไปออกรายการพวกพี่เขาก็ตื่นเต้นมากเลยนะเขาก็โทรหาผมแบบโหพี่ดิว engagement แม่งดีมากพี่ดิวต้องไปติดตามช่องลุงเอผมต้องเรียนที่อย่างนี้นะผมดูแม่งไม่รู้เรื่อง ผมดูอะไรผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ
มุกเอาไปรุ่นไง
มันขำตรงไหนวะ แต่ก็สนุกนะสนุก
แต่พี่ซีเคเขาชอบผมแต่งไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงให้คนบริจาคเงินให้พี่ได้โดยที่พี่นั่งเกาไข่อ่ะ
เขาไม่มีทุนเลยนะพี่ดิวยังต้องมีทุน
ใช่
active income
ถูก
เขาคือมันมีแต่ passive อ่ะเขาอยู่เฉยๆเกาไข่บิดไข่เนี่ยเขาได้100 100 100 100แค่เวทีนี้เขาได้เป็นพันแล้วเนี่ยเป็นพันละ
เอายังมีอีกนี่ปิดไว้เฉยๆ
จริงๆยังมีอีกครับแต่เราปิดไว้อยู่
ต่อเลย
มันมาเรื่อยๆ
สุดยอดเลยค่ะที่ฟังมาไม่มีสาระอี้อะไรเลยค่ะใครอยากกลับตอนนี้ยังทันนะคะ
<laughs>
ไลฟ์สนุกมากเลยครับแอะมีความรู้เต็มร้อยเลยครับแอะหักแวดละเหลือ 93ครับแอะทีมหัวแถวน้ำลายยืดละครับแอะมาพักสมองกันค่ะปะปะโปอิโตอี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 โปอิโตอีปะปะโปอี ลุงเอกับพี่เปาพี่เป็ดลุกขึ้นช่วยรำแตงโมให้ทีมหัวแถวดูเป็นบุญตาหน่อยครับ
เขาพอดีน้องน่าจะบอกว่าพี่ใกล้เกษียณแล้วก็หัดรำไทเก๊กกันไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
รำแตงโมครับ
ใช่รำแตงโมแบบไทเก๊กอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้พี่ช่วยรำให้หน่อยรำตามผมเดี๋ยวผมจะสอน
รำด้วยกันดีกว่าครับเดี๋ยวรำด้วยกัน
รำด้วยกันรำให้ผมดู
ไม่ใช่เขาบอก
รำพร้อมกันเลย
พี่รำแตงโมเดี๋ยวให้ผมสอนรำไว้แบบเวลาเราเกษียณอะไรเงี้ย
ครับผม
พี่รำตามผมนะเอาละกู
อะไรวะ
พาหัวแถวระดับประเทศมานั่งรำแตงโม
พี่
อ่ะถามสี่แตงโมหนึ่งใบ
หมายถึง
ทำตามเขา
ทำตามผมพี่คมสันครับแตงโมหนึ่งใบ ผ่าเป็นครึ่งซีก ซีกหนึ่งไปทางซ้าย ซีกหนึ่งไปทางขวา หยิบแตงโมขึ้นมา แล้วก็เด้ามันเลยกึบอึบอึบ อ้าวพี่ นี่ นี่ นี่
เนี่ยพี่ดิวเขาชอบนะ
ประมาณนี้ครับก็นั่นแหละอ่ะพอแล้วโดเนทพอละ พอละก็ประมาณนี้ก็เราก็ดีใจมากนะครับที่ไม่รู้กูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับนะฮะก็ขอบคุณ
ใจเหมือนกัน
เอาก่อนจบครับผม
ด้านที่หนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่าความสุขสำคัญมากครับแต่ว่าอย่าลืมสติครับ นี้ด้านแรกด้านที่สองคือเรื่องการลงทุนผมว่าการลงทุนมันไม่คงไม่อยู่ที่เงินเยอะหรือเงินน้อยแต่มันอยู่ที่คุณมีทัศนคติที่จะลงทุนดังนั้นถ้าเป็นผมวันนี้มีเงินหลักหมื่นผมจะเริ่มออมและลงทุนแต่ถ้าผมมีเงินหลักล้านผมคิดว่าผมอยากทำสิ่งที่มันมีคุณค่ามากกว่านั้นครับ
แล้วถ้าหลักร้อยแล้วเขามี True 200เนี่ย
ก็ซื้อความสุขแบบนี้ดีแล้วครับ
ครับผม ถ้ามีหลักร้อยก็มาโดเนทให้ผม
โอเคประมาณนี้ครับ Time is up แล้วขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์
ขอบคุณครับ
เวลามาฟังนะครับผม
ครับ
หวังว่าได้รอยยิ้มได้ความรู้กลับไปครับผมขอบคุณมากครับผม
หัวกรวยขอท่าแปลกๆให้สมกับชุดที่ใส่มาได้ไหม
หัวแถวอย่ายอมนะคะ
อันแน่แน่
ทีมบิดครับมากเลย
ขอเสียงปรบมือให้หน่อย